เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรนะครับที่อสังหาไทยโดยเฉพาะทางภูเก็ตเนี่ยนะฮะขายเกลี้ยงจนคอนโดหมดเกาะเลยนะครับรวมถึงพูลวิลล่าเนี่ยก็ไม่มีให้ซื้ออีกด้วยเกิดอะไรขึ้นหรือว่านี่คือจุดหมุดหมายใหม่ของต่างประเทศเดี๋ยวคิมเล่าให้ฟังครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมฮะผมเป็นนักลงทุนนะครับแล้วก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณครับคุณอยู่ช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าเรารักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของอสังหาที่ภูเก็ตนะฮะเพราะซึ่งล่าสุดเนี่ยมีข่าวเรียกว่าดังมากเลยนั่นคือคอนโดแถบนี้นะครับรวมถึงพูลวิลล่าเนี่ยนะฮะขายเกลี้ยงหมดเกาะครับทำให้หลายฝ่ายเนี่ยมองว่านี่คือปีทองของอสังหาภูเก็ตเลยทีเดียวนะครับทำไมถึงขายดีขนาดนี้หากย้อนกลับไปในเมื่อมันเกิดโควิดเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามันคนละหนังคนละม้วนกันเลยครับตอนนี้ภูเก็ตนะครับราคาค่าเช่าราคาโรงแรมเนี่ยลดกันมากว่า 80% นะครับเพราะว่าก่อนนั้นเนี่ยเขาจับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไงแต่ว่าพอโควิดนะครับทุกคนก็มาเที่ยวไม่ได้ถูกไหมก็ต้องจับลูกค้าชาวไทยแทนนะครับก็มีดราม่ากันอย่างมากมายใน rate ราคาที่แบบสูงนะเช่นค่าแท็กซี่มีคนบ่นประมาณว่าพอชาวต่างชาติไม่มาก็ต้องมาหันมาพึ่งคนไทยแต่พอชาวต่างชาติมานี่ไม่เห็นหัวกันเลยนะเอาจริงๆเนี่ยก็ว่ากันไปนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าจริงๆภูเก็ตเนี่ยมันก็เป็นทำเลที่เหมาะกับชาวต่างชาติจริงๆนั่นแหละเพราะว่าภูเก็ตนะครับไม่ใช่แค่แลนด์มาร์คของไทยนะครับแต่มันคือแลนด์มาร์คของโลกใบนี้นะฮะเพราะจากอันดับนี้นะครับภูเก็ตเนี่ยจัดว่าแจ่มที่สุดใน Southeast Asia เลยนะครับซึ่ง10อันดับเกาะเนี่ยนะฮะเมืองไทยติดไป3เกาะแล้วนะครับเช่นภูเก็ตเกาะสมุยฮะกล่าวว่าในมุมของคนไทยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยรู้สึกตื่นตาตื่นใจสักเท่าไหร่นะครับอาจจะชื่นชอบไปพัทยาไปหัวหินที่แบบใกล้ๆกรุงเทพถูกไหมแต่ภูเก็ตเนี่ยนะครับคือ world destination ที่เรียกว่า1ชีวิตเนี่ยก่อนตายคุณต้องมาเที่ยวที่นี่นะครับเพราะว่าเกาะที่นี่สวยจริงๆธรรมชาติอลังการงานสร้างมีภูเขามีแม่น้ำเคยติดอันดับแชมป์นะครับเกาะที่ดีที่สุดในปี 2022 ของทาง Southeast Asia อีกด้วยเอาตรงๆเนี่ยพูดได้เต็มปากเลยนะครับว่าเกาะภูเก็ตเราติดอันดับดีที่สุดในโลกครับและแน่นอนนะครับว่าพอมันเป็นแลนด์มาร์คระดับโลกแบบนี้เนี่ยยังไงรายได้ของภูเก็ตหรือรวมถึงราคาต่อหัวนะครับของนักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะสูงตามไปด้วยครับโดยที่ภูเก็ตเนี่ยเป็นเกาะเล็กๆนะครับเรียกว่าเล็กมากๆนะฮะแล้วก็ต้องเดินทางยากลำบากนะแต่รายได้เนี่ยนะครับแซงชลบุรีเนี่ยฮะที่มีทะเลมากมายพัทยาอะไรพวกนี้เนี่ยภูเก็ตนี่แซงกว่า2เท่านะครับเรียกว่าเป็นครึ่งหนึ่งของทางกรุงเทพมหานครเลยก็ว่าได้ครับโดยในปี 2562 นี่นะครับภูเก็ตเนี่ยมีรายได้จากการท่องเที่ยวอยู่ราว3ล้านล้านบาทนะครับคิดเป็น 18% ของ GDP ประเทศไทยเลยทีเดียวและก็แน่นอนนะครับว่าภูเก็ตเนี่ยพึ่งพารายได้จากชาวต่างชาติสูงถึง 89% นะฮะ 89% ก็แทบจะ 100% แล้วถูกไหมฮะก็คือเขาก็ไม่ได้แคร์คนไทยก็ถูกต้องแล้วเพราะสัดส่วนต่างชาติเนี่ยมากกว่าจนแทบจะกลบมิดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยอย่าดราม่านะครับว่าเฮ้ยคนไทยเข้าไม่ถึงอะไรแบบนี้เพราะว่าเขาจับกลุ่มชาวต่างชาติและมันก็เหมาะสมอยู่แล้วเนื่องจากว่าคนไทยเป็นกลุ่มลูกค้าเพียงแค่ 10% เท่านั้นเองครับต้องบอกว่าการที่พึ่งพาชาวต่างชาติที่เยอะเนี่ยนะครับก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับอันดับแรกข้อดีก่อนนะชาวต่างชาติเนี่ยรายได้เยอะกว่าเรานะครับ ต่างประเทศอเมริกาเนี่ยนะครับรายได้ต่อชั่วโมงเนี่ยเขาก็ประมาณ7เหรียญถึง10เหรียญแล้วนะครับก็คือราวๆ300กว่าบาท400กว่าบาทนะครับทำงานชั่วโมงนึงได้400กว่าบาทประเทศไทยโอ้ทั้งวันเลยนะฮะแต่ว่าพอพึ่งพิงต่างชาติสูงเนี่ยพอเกิดวิกฤตอย่างเช่นโควิดที่ผ่านมาเนี่ยที่กระทบต่อการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับภูเก็ตก็อ่วมหนักเหมือนกันเรียกว่ามีอสังหาริมทรัพย์เนี่ยออกมาเร่ขายในราคาถูกนะครับรวมถึงมีการไล่ช้อนซื้อจากทุนทั้งไทยทุนทั้งเทศเนี่ยมาซื้อแถบภูเก็ตเยอะพอสมควร ซึ่งมีสถิติหนึ่งน่าสนใจนะครับนั่นคือคนที่อยู่ในภูเก็ตเนี่ยมีเพียงแค่ 400,000 คนนะที่ลงทะเบียนนะแต่มากกว่า 700,000 คนนี่นะครับเป็นคนที่แบบประชากรแฝงก็คือมาอยู่มาทำธุรกิจมาการค้าขายมาหาเงินโดยที่ไม่ลงทะเบียนนั่นเองแต่พอเกิดโควิดเนี่ย700,000เนี่ยหายเกลี้ยงเลยฮะซึ่งแน่นอนนะครับว่าช่วงโควิดเนี่ยนะครับคอนโดภูเก็ตเนี่ยเหลืออื้อนะครับเหลือขายอื้อเลยบางคนบอกฟองสบู่แตกแล้วรัสเซียกลับประเทศแล้วไม่มีใครมาซื้อบ้านเราแล้วเพราะปิดไปหลายปีเลยนะครับแต่ล่าสุดในปี 2564 นี่นะครับคอนโดในภูเก็ตเนี่ยเรียกว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะครับยอดขายเติบโตกว่า 113% เลยครับในฝั่งของพูลวิลล่าเองก็ขายโหดเช่นเดียวกันนะครับมีการเปิดตัวพูลวิลล่าภูเก็ตสูงสุดถึง 370 ล้านบาทโดยเพิ่มจากครึ่งแรกของปี 2564 นี่นะครับถึง 125% ครับผมบอกเลยว่าจริงวิลล่าเนี่ยน่าซื้อนะครับเพราะว่าภูเก็ตเป็นพื้นที่ที่เป็นเกาะนะแล้วก็ที่ดินค่อนข้างจำกัดค่อนข้างน้อยมากๆนะครับหากเปรียบเทียบว่าภูเก็ตเนี่ยเป็น world destination นะครับรวมถึงเป็นเกาะเนี่ยนะฮะมันพื้นที่น้อยไม่พอนะครับแต่พื้นที่ที่สร้างอะไรบางอย่างได้เนี่ยมันก็น้อยด้วยเพราะว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ถ้าคุณดูจากภาพเนี่ยเป็นภูเขานะฮะคือพอเป็นภูเขาเนี่ยมันก็มีที่ราบค่อนข้างน้อยถูกไหมแล้วพอมันน้อยปุ๊บมันก็ราคาเนี่ยค่อนข้างแพงครับเมื่อเรามองไปรอบๆเพื่อนบ้านเราเช่นสิงคโปร์เนี่ยเป็นเกาะเหมือนกันหรือฮ่องกงเป็นเกาะเหมือนกันเนี่ยนะครับราคาอสังหาไม่ต้องพูดถึงนั้นผมมองว่าถ้ามุมของท่องเที่ยวนะภูเก็ตเนี่ยไม่แพ้ใครและน่าลงทุนเหมือนกันครับแต่ต้องยอมรับนะครับว่ากฎหมายไทยเนี่ยชาวต่างชาติยังคงซื้อ ที่ดินหรือว่าซื้อบ้านเนี่ยนะครับในไทยเนี่ยไม่ได้นะทำให้สัดส่วนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นชาวไทยกว่า 80% ที่ซื้อตัววิลล่าหรือตัวบ้านนะครับที่เหลือเนี่ยเป็น 20% เป็นชาวต่างชาติครับอาจจะมาในมุมของการเปิดบริษัทอะไรพวกนี้ครับแต่ในฝั่งของคอนโดเนี่ยนะครับเรียกว่าขายแหลกลานนะเพราะชาวต่างชาติเนี่ยซื้อได้เต็มๆครับโดยกลุ่มผู้ซื้อเนี่ยเป็นชาวต่างชาติเนี่ยครับ 90% นะครับคนไทยมีแค่ 10% เท่านั้นเองหากมองเจาะลึกดีๆจะเห็นภาพว่ามันมีโอกาสบางอย่างนะครับเพราะว่าทำเลตรงนี้เนี่ยชาวต่างชาติเป็นผู้มาใช้บริการเนาะทั้งโรงแรมนะครับทั้งเรื่องของบริการอื่นๆนานามากมายมาท่องเที่ยวอะไรแบบนี้เม็ดเงินเป็นเรทของชาวต่างชาติแต่ชาวต่างชาติเนี่ยซื้ออสังหาได้ไม่เต็มมัดเต็มหน่วยเท่าไหร่เนี่ยนะครับก็เป็นโอกาสของคนไทยเหมือนกันที่อาจจะซื้อในราคาที่เหมาะสมนะครับถึงแม้หลายคนจะบอกว่ามันราคาสูงหรือแพงเกินไปแล้วก็เถอะฮะแต่ถ้าคุณนึกเล่นๆนะว่าถ้าชาวต่างชาติซื้อได้จริงๆซื้อบ้านได้เนี่ยผมว่าราคาเนี่ยไปไม่รู้เท่าไหร่ครับโดยถ้าหากจะจำแนกนะครับว่าใครมาซื้ออสังหาในไทยบ้างนะครับหนึ่งก็ต้องเป็นชาวจีนนะกรุงเทพชลบุรีสมุทรปราการนะครับอันนี้คือจีนซัดเยอะที่สุดนะครับก็คือ ตรงกลางเมืองนั่นแหละ แล้วก็ทางฝั่งชลบุรีพัทยานะครับ2ครับนั่นคือชาวรัสเซียนะครับโดยอันดับ1เขาซื้อที่ชลบุรี2คือที่ภูเก็ตนะครับ3คือประจวบฮะมองจากตรงนี้เนี่ยแปลว่าลูกค้ารัสเซียของเราไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับแต่หลักๆเนี่ยเห็นไหมฮะเห็นว่าภูเก็ตเนี่ยรัสเซียเนี่ยเข้ามาซื้อเยอะกว่าจีนนะคือจีนจะโดดเด่นไปยังกรุงเทพชลบุรีสมุทรปราการแต่ถ้าเป็นภูเก็ตนะครับรัสเซียฮะซึ่งปัจจุบันนะครับราคาที่ดินภูเก็ตเนี่ยก็ยังคงพุ่งนะครับถึงแม้ว่าจะเจอโควิดไปหมาดๆก็ตามนะโดยเฉลี่ยนะครับ17 ปีนี่นะครับเติบโตราวๆปีละ 10% ครับในรอบ 17 ปีนะเฉลี่ยเติบโตต่อปี 10% เลยนะครับถือว่าไม่น้อยครับซึ่งหาดที่ราคาสูงสุดก็คือหาดป่าตองนะครับที่สูงสุดราวๆ250 ล้านบาทต่อไร่นะครับหรือตารางวาละ 625,000 ครับก็เทียบเท่ากับใจกลางเมืองกรุงเทพนั่นแหละนะครับ 600,000 ต่อตารางวาเนี่ยซึ่งดูตามภูมิศาสตร์นะครับราคาของภูเก็ตเนี่ยจะหนักๆไปทางฝั่งตะวันตกนะหรือฝั่งซ้ายมือเราเนี่ยนะครับก็ได้แก่หาดกำมะลานะครับหาดป่าตองนะฮะจะเป็นจุดที่ไคลแม็กซ์ที่สุดคือ210 ล้านต่อไร่นะครับแล้วก็ลงมาเนี่ยก็จะถูกลงนะครับแล้วก็ขึ้นไปก็จะถูกลงนะดังนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงจุดขายแดงจริงๆเนี่ยก็คือหาดป่าตองนั่นเองนะครับแต่พอถ้าโยกไปอีกฝั่งหนึ่งนี่นะครับราคาเนี่ยหายไปประมาณครึ่งหนึ่งได้เลยครับก็โดยภูมิศาสตร์นะครับคนทุกคนก็อยากจะมาที่เกาะที่แบบอยู่ริมทะเลถูกไหมฮะยังไงบริเวณชายหาดเนี่ยราคาสูงอยู่แล้วนะครับแต่ในอนาคตเนี่ยเกาะทั้งเกาะนะครับรวมถึงชายหาดโดดเด่นๆเนี่ยก็จะมีการเชื่อมโยงกันได้ง่ายขึ้นครับพอต้องยอมรับว่ามีโปรเจกต์อสังหาริมทรัพย์นะครับเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานในการเดินทางเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆอย่างเช่นเรื่องของรถไฟนะครับอย่างเช่นเรื่องของสนามบินนะฮะแล้วก็ทางที่เป็นแบบทางลอดทางลดระดับทำให้มันการเชื่อมโยงกันได้มากขึ้นครับที่จริงถ้าใครเคยไปภูเก็ตก็จะทราบนะครับว่าภูเก็ตเป็นเมืองที่เดินทางค่อนข้างยากมากๆนะครับเวลาขับรถไปเนี่ยคนที่ขับรถไม่แข็งเนี่ยถือว่าอันตรายเหมือนกันมันเนินสูงมากนะครับแล้วก็ค่าแท็กซี่เนี่ยถือว่าแพงมากๆด้วยก็เรียกว่าต่อให้ทุ่มงบเข้าไปเนี่ยแต่ว่าอย่างที่บอกครับภูมิประเทศเขายากไงก็เลยเหนื่อยนิดนึงแต่ด้วยที่ความเป็นเมืองที่แบบดึงดูดเงินได้มากขนาดนี้นะครับการทำโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยนักท่องเที่ยวคนทั่วไปได้ทำงานจะได้เข้ามาใช้บริการได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับสร้างเม็ดเงินสะพัดได้มากขึ้นมีทั้งเส้นทางที่เพิ่มขึ้นนะครับมีทั้งอุโมงค์นะฮะ airport มีสถานีรถไฟนะครับซึ่งทำให้ภูเก็ตเนี่ยน่าเดินทางอย่างยิ่งเลยฮะงบประมาณเนี่ยไม่น้อยนะครับราวๆกว่า 60,000 ล้านบาทเลยครับสนามบินภูเก็ตเฟส 3นะครับทุ่นจอดเรือยอชต์ด้วยนะฮะแล้วก็การเดินทางทางถนนกว่า 10,000 ล้านครับอีกทั้งมีรถไฟรางเบาเชื่อมภูเก็ตด้วยนะครับกว่า 35,000 ล้านครับต่อไปเนี่ยเรามาดูภาพ macro บ้างดีกว่านะครับภาพใหญ่เนี่ยภูเก็ตมันน่าสนใจอย่างไรผมบอกแล้วเรื่องของจุดยืนภูเก็ตเนี่ยครับเป็น World Destination เนาะเป็นเกาะที่ติดอันดับสวยที่สุดในโลกใบนี้นะครับแล้วทุกคนเนี่ยก่อนตายต้องมาทีหนึ่งชาวต่างชาติท่องเที่ยวกว่า 90% นะครับเม็ดเงินเนี่ยไหลอย่างมหาศาลแบบเป็น luxury ดึงดูดเม็ดเงินราวๆ 18% ของ GDP ประเทศไทยเลยทีเดียวและรายได้จากการท่องเที่ยวอันดับ 2 ของประเทศนะครับถ้าเห็นจริงๆเนี่ยคนที่มาอันดับหนึ่งก็คือทางรัสเซียนั่นเองนะฮะและหากดูในภายภาค ภัยระดับโลกนะครับหลายคนรู้อยู่แล้วว่ารัสเซียเนี่ยมันมีเรื่องประเด็นการคว่ำบาตรการ sanction นะครับรวมถึงสงครามยูเครนรัสเซียเนี่ยมันก็ส่งผลให้คนรัสเซียโดยเฉพาะเศรษฐีรัสเซียเนี่ยรวยๆเนี่ยนะครับมีการโยกย้ายออกจากประเทศค่อนข้างเยอะนะครับและนี่คือแผนที่การโยกย้ายนะครับของทางเศรษฐีในทั่วโลกนั่นเองฮะเห็นเพราะว่าอันดับหนึ่งนะครับมาจากรัสเซียครับที่ย้ายออกไปนะครับกว่า 15,000 คนครับรองลงมาเนี่ยก็เป็นจีนนะครับราวๆ 10,000 คนนะครับแล้วก็ฮ่องกงเนี่ยใกล้ๆกันก็ 3,000 คนครับยูเครน 2,800 คนก็ชัดเจนครับรัสเซียเนี่ยโดนคว่ำบาตรโดน sanction เนาะทำให้เศรษฐกิจในประเทศเนี่ยอยู่ค่อนข้างยากก็ต้องพอรวยแล้วนะครับก็ต้องหาการกระจายความเสี่ยงไปที่นู่นที่นี่ก็เป็นเรื่องปกตินะครับจีนก็เหมือนกันครับเพราะมีการปิดเมืองล็อกดาวน์นะครับ zero COVID เนี่ยก็ทำการให้คนโยกย้ายเศรษฐีออกมาเยอะนะครับฮ่องกงก็เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าอิทธิพลของจีนเนี่ยมาครอบงำฮ่องกงมากขึ้นไงแต่ที่ฮ่องกงเนี่ยก็ทำการย้ายออกนะครับซึ่งเอาจริงๆสัดส่วนถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าทั้งจีนเนี่ยมีแค่ 10,000 คนถูกไหมแต่ฮ่องกงอย่างเดียวแค่เกาะเล็กๆเนี่ย 3,000 คนนะครับ1ใน3ของจีนเนี่ยเยอะมากนะฮะถ้าคุณมองจริงๆจะเห็นภาพว่ารัสเซียกับจีนก็เป็นลูกค้าอสังหาไทยเลยดังนั้นที่เขาออกมาจากประเทศของเขาเนี่ยก็ต้องชัดเจนครับเข้ามาไหนฮะก็ต้องมาประเทศไทยบ้านเราครับเพราะบ้านเราไม่ได้คว่ำบาตรเขาก็เราเป็นการเราค่อนข้างเป็นมิตรนะครับไม่ได้แบบกีดกันอะไรเหมือนกับประเทศอื่นๆเช่นยุโรปพวกนี้นั่นก็เป็นสิ่งว่าทำไมรัสเซียถึงชอบมาที่เมืองไทยจีนก็ชอบมาด้วยนะครับอันนี้ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นข้อดีหรือข้อเสียนะครับแต่รู้ได้ว่าเม็ดเงินเนี่ยเข้ามาจริงๆแล้วการซื้ออสังหาไปเป็นชาวต่างชาติเนี่ยคนไทยก็อาจจะคิดว่าโอ้มันแพงเหลือเกินนะแต่สำหรับคนที่มีที่ดินอยู่แล้วนะครับหรือว่าทำธุรกิจอยู่แล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเขาคงมีความสุขแหละคนภูเก็ตก็คงรู้สึกดีครับเพราะเม็ดเงินเนี่ยมาตกถึงพวกเขาเยอะขึ้นนะครับงั้นก็ต้องดูต่อไปนะครับว่าในอนาคตเนี่ยอสังหาภูเก็ตจะเติบโตได้ไกลแค่ไหนแล้วก็ลูกค้าจะเป็นใครแล้วเรามีวิธีการจัดการจัดสรรผลประโยชน์ให้กับประเทศไทยอย่างไรบ้างนะครับซึ่งขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ติดตามช่อง Property Expert ด้วยนะครับถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันครับและถ้าใครนะครับต้องการจะลงทุนอสังหาริมทรัพย์ในการหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับอสังหาเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องวนเวียนกับอสังหาไม่มากก็น้อยนะครับยังไงต้องเสียเงินให้กับอสังหาเนี่ยสักวันหนึ่งอยู่ดีจะเป็นการเช่าการซื้อ หรือว่าจะเสียเนื่องจากเราผิดพลาดในอสังหาเนี่ยผมว่าหลักแสนหลักล้านเนี่ยต้องมีให้เห็นครับดังนั้นเนี่ยจะดีกว่าไหมถ้าเราแบบมารู้เรื่องอสังหาก่อนนะครับผมมีเปิดคอร์สนะเป็นอสังหา3ใน1นะครับชื่อเต็มก็คือว่ามั่งคั่งด้วยอสังหา โดยใช้ระบบการเงินฉบับคนไม่ชอบเสี่ยงถ้าคุณไม่ชอบเสี่ยงอยากจะเติบโตอย่างมั่งคั่งยั่งยืนนะครับต้องใช้ระบบการเงินมาช่วยเนี่ยต้องห้ามพลาดคอร์สนี้เลยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยกำลังเปิดรุ่นล่าสุดนะครับแล้วก็มี discount ราคาพิเศษด้วยนะกด add ไลน์มาครั้งนี้นะครับขอบคุณทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อสังหาริมทรัพย์เป็นการลงทุนไม่กี่อย่างที่รายย่อยมีแต้มต่อรายใหญ่ ทั้งเรื่องของสิทธิพิเศษด้านภาษี กู้ได้นานและก็ดอกเบี้ยต่ำ เศรษฐีมากมายสร้างตัวมาจากอสังหาริมทรัพย์ เนื่องจากการใช้เครดิต เครดิตที่ดีเปรียบเสมือนใบเบิกทางในวงการ และถ้าคุณมีมันอยู่แล้ว สิ่งนี้เป็นเสมือนทองคำเลย หากมีแผนการที่ถูกต้องแล้ว ไม่ว่าใครก็สามารถลงทุนสำเร็จในอสังหาริมทรัพย์ได้ สามารถเริ่มเรียนรู้ได้จากบทเรียนที่ผมให้ฟรีนะครับในช่องนี้ หรือว่าถ้าใครสนใจสัมมนาสดเนี่ยได้เจอกันตัวเป็นๆ และก็ความรู้เชิงลึกประหยัดเวลาได้มากมาย สามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องของคอร์สนะครับได้ที่ LINE @kimpropertylife ข้างล่างนี้ได้เลยครับ